อาร์เซนอลรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลอันดับ 3 อาร์เซนอล 68 แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะลิเวอร์พูลมา 2-2 นะครับ คืนวันนี้มิเกลเมริโนติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องเช็คทิมเบอร์กับทรอสซาครับ ทีนี้ที่เหลือก็แดนกลางปาเตโอเดกาดแนวรุกก็บุกโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงแน่ๆ ส่วนฮาแวร์ตเนี่ยตามข่าวอาจจะได้ลุ้นคัมแบ็กเหมือนกันนะครับ เจอกับนิวคาสเซิล 66 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชลซีมา 2-0 นะครับโจลิงตันทิปเปียโจวีล็อกยังเจ็บดังนั้นเนี่ยน่าจะปรับเล่นหลัง 3 เหมือนเกมชนะเชลซีนะครับใช้เจคอบเมฟี่ไปเล่นวิงแบ็กขวาแล้วก็แนวรุกก็จะเป็นฮาวิบาร์แอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักโดยมีบูโน่กับซานโดโตนาลีเล่นตรงกลางนะครับนัดแรกเจอกันนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเหลื่อมนิดๆครับ 5 นัดหลังสุดทุกรายการอาร์เซนอลไม่ชนะใครนะครับเสมอ 2 แพ้ 3 แต่ถ้าชนะก็การันตีรองแชมป์ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยยังต้องการแต้มเพื่อการันตีการไปแชมเปี้ยนลีกนะครับดูแล้วสู้อาร์เซนอลได้ครับพี่เห็นมองว่าเล่นในบ้านอาร์เซนอลก็จริงครับแต่ว่าแม่นิวคาสเซิลชั่วโมงนี้ก็มาเต็มที่เหมือนกันเกมสวนกลับอันตรายครับกระแสดำเด็ดไหลนิวคาสเซิลนะครับพี่เห็นมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับซื้อ2มุมวัดใจนิวคาสเซิลไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ